ไอ้นี่เล็กหน่อยแต่ไอ้นี่อาศัยยาว
จะจับเหรอ
ทางมวยทางมวย
จะจับเหรอทางมวย
กระจับ ใช่
ว้ายเจ๊ฉันจับบ้างสิ
เป็นผู้หญิงเขาห้ามลงสังเวียน อ้าว กรรมการตรวจสอบเรียบร้อย
อ่ะ เอาชนครับห้ามต่อยต่ำกว่าเข็มขัดนะครับจบแล้วจบเลยนะครับห้ามกัดหูห้ามอะไรทั้งสิ้นพร้อมครับเชิญครับไหว้ครูครับเชิญครับแยกแต่ละมุมไหว้ครูครับเชิญปีมา
สู้เขานะ
ท่าเฮียอะไรของมึงวะ ไอ้นี่หน้าต่อยที่ลานวัดไม่น่าต่อยที่สนามมวยหรอก
ฝ่ายน้ำเงินได้แก่ แน็กกี้ เดอะคอมเมดี้
เขาไหว้ครูอยู่ทำไมเนี่ย
ไหว้ครูก่อน
มันกวนตีอาจารย์มันกวนตีแล้วไอ้เหี้ยมันไปท้าไหว้ครูเขา มึงก็ไหว้ครูมึงดิ
มุมใครมุมมันมุมใครยัง
ไปต่อไปต่อ
มุมใครมุมมัน
มุมใครมุมมันดิทิศ ไอ้นี่เขาไปเรียนมวยที่ไหนมาวะ
กรรมการแยกกรรมการแยกก่อน กรรมการแยกก่อน
โอ้ย ไอ้เหี้ย มึงอะไรพวกมึงเนี่ย พอมุมพอไม่ต้องไป พอเลย พร้อมครับพร้อมนะครับพร้อม พร้อมยกที่หนึ่งครับยกที่หนึ่งเริ่ม เอาแล้ว วิ่งเริ่มครับ แดงแดงต่อยซ้ายแดงต่อยแดงต่อยซ้ายแดงต่อยแดงต่อยแดงแดง มึงใส่นวมเหี้ยอะไรมึงเนี่ย อีแจ้
อะไร
มึงอยู่นักมวยมึงดิ
โอ้โห
ใส่อะไร ใส่อย่างนี้เหรอ
เอาเข้ามุมกันเข้ามุมกันเข้ามุมเข้ามุม
โอ้โห
กรรมการตรวจดูดิไปดู
ตกใจก็ตรงนี้เจ๊ตรวจ
ใส่ให้มันถูกๆไม่ใส่มุมใส่มุมใส่มุม
เก๋ใส่ไม่เป็นน่ะ
เข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมก่อนเข้ามุมก่อน
เดี๋ยวเช็ค
มงคลยังไม่ถอดเลยชิบหาย ต่อยไล่เวน
มันไม่รู้เรื่อง
ถอดมงคลก่อน
เก่งมากเมื่อกี้ทำดีมากเชิงเราดีกว่า
ไป
ใส่นวมใหม่ครับ
ใส่ตัวดีๆ
ตั้งสตินะตั้งสตินะ มีสมาธินะ มันอ่อนกว่าเราเยอะ
ไปตั้งใจทิพย์
โอ้โหสู้
พร้อมครับ
เหยียบมันได้วะ
ยกหนึ่ง อ้าว มาครับ ยกหนึ่งมา ครับมาครับมา ไปเดี๋ยวเดี๋ยว มึงต่อยกูตัดคะแนน ตัดคะแนน ตัดคะแนนครับตัดคะแนน นะครับถอยถอยเลย ทำไมมึงไม่ต่อยกัน มึงต้องต่อยกันไม่ใช่ต่อยกู
มึงขวางหัว
ตัดคะแนนตัดคะแนน ถอยมาสิ
กูขวางมึงเหรอ พร้อมครับ ชก
สู้เขา
เอาแล้วแดง แดงจดจดจ้องจ้อง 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 แดงจดจดจ้องจ้อง
หัวฉันจ้า
จดจดจ้องจ้อง มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย มึงทำอะไรวะทำอะไร
เฮ้ย
มึงบ้าปะเนี่ย
จดจดจ้องจ้อง
ปัญญาอ่อนมาก
ปัญญาอ่อนตัดคะแนนตัดคะแนนตัดคะแนนสนามมวยไม่ใช่สนามเด็กเล่นปัญญาอ่อน
จดจ้องคือวางฟอร์มวางฟอร์มวางฟอร์ม
เออพี่
พร้อมครับ ชก
สู้เขาพี่ทองแก้ว
เอาแล้ว ฝ่ายแดงฝ่ายแดงปัดป้อง
เชิงดีมาก
ฝ่ายแดงปัดป้อง ฝ่ายแดงปัดป้อง ปัด ป้อง ปัด ป้อง โอ้ย มึงจะได้ต่อยกันกี่โมง ปัด
อะไรเนี่ย
กูเหนื่อยกับฝ่ายแดงเลยมึงกลัวตีนกูเหรอ มึงกลัวตีนกูเนี่ยแต่คะแนน แต่คะแนน
ตั้งแต่ต่อยมายังไม่มีคะแนนเลยนะ
พร้อมชก เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วฝ่ายแดงฝ่ายแดงทิ้งมาซ้าย ฝ่ายแดงทิ้งมาซ้าย ฝ่ายแดงทิ้งมาซ้าย ทิ้งมาซ้าย ฝ่ายแดงทิ้งมาขวา ฝ่ายแดงตีศอก ตีศอก ตีศอกตีเข่าตีเข่าตีศอก ตีเข่าตีศอกตีเข่าไอ้เหี้ย มึงไปนะมึงไปขึ้นไปมึงจะตีไป
นี่เขามาต่อยทำไมเนี่ย
มึงบ้าปะเนี่ย
เป็นไหมเนี่ยมึงได้ถัดมาไหมเนี่ย โธ
มึง่ทำอะไรมึงทำอะไร ยิงแล้วปัดซ้ายนึง ยิงมาซ้ายอันนี้ ปัดขวา แล้วตีศอก ตีเข่า มึงไปต่อยกับตาแดงพ่อมึงไป ไปโน้นนี่มึงไป เอาดีๆสิเอาดีๆสิ
เฮ้ยเฮ้ยใส่นวมไอ้นวมใส่นวมใส่นวมเข้ามุมก่อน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 
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้เรื่อง
เป็นปัญหา
หัวเธอกระจอกมาก
ตีทำไม เวรยังไม่ได้ต่อย
พร้อมครับ พร้อมมาช้าช้าแต่คะแนน แต่คะแนนแต่คะแนนช้า
เป็นปัญหาอะไรกับผัวกูไหมเนี่ย
อีเจ๊เถียงกรรมการแต่คะแนนแต่คะแนน
ตัดอย่างเดียวเลยเฮียมีสักคะแนนกันไหมเนี่ย ติดลบ20 กว่าแล้วนะตั้งแต่ต่อยเนี่ย
สู้เขาที่รัก
ครับ ชก เอาครับเอาแล้วเราจะจ้องกันแล้วฝ่ายแดงฝ่ายแดงจะจ้องจ้อง ฝ่ายแดงจะจ้องฝ่ายแดงจะจ้องจ้องฝ่ายแดงได้ทีต่อยเข้าหน้ามันขวาตรง
นับ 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 นับ
หนึ่ง แก้วแก้วตื่นแก้วตื่นแก้วตื่น สอง แก้วตื่นแก้วตื่นเฮียตื่นดิตื่น
อย่าลุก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  ลุกขึ้นมา
สาม แก้วตื่นแก้วตื่นแก้วตื่นหมดยกหมดยก
หมดยกจ้า
เอาหมดครับเอาหมดครับ
เข้ามุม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 
เกือบไม่รอดกับผัวมึงอะ
ให้น้ำให้น้ำ
ให้น้ำครับให้น้ำครับเชิญครับ
พักพักไป
ให้น้ำนักมวยกัน
ให้น้ำนักมวยกันก่อนเลยแต่ละฝ่ายพักก่อนพักก่อนพักก่อนจ้า
เทนกันให้ดีเทนกันให้ดี
อ้าว อ้าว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 
เฮ้ย
อ้าวกรรมการ
ทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย มึงเขาต้องให้น้ำมึง ไว้เนี่ยไม่เต็มว่ะ
ไอ้ห่านี่จะปล่อยน้ำตามพื้น
ไป
ฉันจะต่อยมวยเอง ให้น้ำให้น้ำ
เอาให้เลย
อะไรไม่จ้า
โอ้โหถ้าอมน้ำเนอตัดเฉพาะคลิปตรงนี้
เออเป็นก้อนเลยอ่ะ
ออกเป็นยวงเลย
ทำไมไม่เป็นฝอยเลยวะ
ฟอกกี้
นางเอกก็เป็นแบบนี้ได้นะ
ไม่ขอโทษเลยไม่ได้กลัว
อุ้ย
ให้น้ำน่ะ
ฝั่งนู้นให้น้ำครับ
ถึงพลีเราแล้ว
เชิญฝั่งนู้นให้น้ำครับ
เปิดกันเหรอเออสู้มัน
เอาไปมา
พร้อมครับ
กลัวให้เธอบอก
ยกสอง
สู้เขา
จ้องจ้องจ้องแล้วจ้อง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  จ้อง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 เตะไปเตะขวาเตะขวา เตะเตะขวา น้ำเงินได้ขนาดได้ที่สองสอง สองโอ้ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แพ้ครับแพ้ครับ